แม่งเกมว่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็หลบฝนนี่ครับเอาวันนี้คุณหิ้วอะไรมาเยอะแยะเนี่ยหลังจากวิ่งเสร็จแล้ว
โอ้นี่
ฮะคุณเอาอะไรมาโชว์ ถุงเหรอ
ถุงถุง
นี
ถุงสวย่ถุงสวย
อ่า นี่มีอะไรไหมครับขอ
ไม่จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาลองไอ้นี่เว้ย
ลองอะไรฮะ
ไอ้ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่อ่ะ
ไอ Alphafly ตัว prototype อ่ะได้แล้วเหรอ
เออเออได้แล้วสิ
คุณได้แล้วเหรอ
ได้สิเพราะว่าอะไรข้าพเจ้าเป็นอะไร เวลี่
เวลี่อ่ะ
<laughs> วี ไอ พี อ่ะ วีไอพี
อ่าวี ไอพี จะบอกว่าจริงๆแล้วอ๋อแต่อีกคู่หนึ่งคืออะไรอ่ะ วันนี้ลุงมีอะไรจะมาโชว์เมื่อกี้ในถุงอันเนี้ยในถุงเนี้ย
อ๋อจริงๆพอดีว่าวันนี้จะลองอันนี้เอามาลองแต่พอดีฝนมันตก
อ่า อ่าผมมันตก
ฝนมันตกแต่ว่าก่อนจะลองอันเนี้ยคือมีคู่นี้ที่ชอบเว้ย
ก็คือ อ่าก็คือ
จริงๆแล้ว
ขอเสียงดังนิดนึงครับ
จริงแล้วหลายคนอาจจะรู้ว่าลุงใส่ Nike อยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่ชอบจริงคือนี่เลย
อ่า
Alpha
อ่าอ่าก็คือตอนนี้ก็คือตัวนี้เป็น Move to the Zero ก่อนเอาตัวหนึ่งก่อนเนาะเป็นอันนี้เป็นตัวไหน Recycle
ใช่คือคือ
ไหนลองลองเปิดโชว์กันหน่อยฮะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันมันคือ
ไหนแกะออกมาดูเลย
มันคือตามตามไอเนี้ยตามตามเทรนด์โลกอ่ะคือเขาพูดถึงเรื่องรีไซเคิลนี่นู่นนั่นใช่ไหม
อ่า เออ อ่า
Nike เราก็ทำรองเท้ารีไซเคิลมา
ก็คือ ก็คือเอารองเท้าเก่ามา
จากวัสดุรีไซเคิลเออ
อ่า มาบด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 
ซึ่งลุงเออซึ่งลุงก็ชอบตอนแรกก็แบบ หาตอนแรกเห็นตอนแรกตกใจว่าอะไรวะมันสกปรกหรือเปล่าเนี่ยแต่จริงไม่ใช่มันเป็นวัสดุรีไซเคิล
อ่า อ่าเนี่ยฮะขอดูใกล้ๆ
นี่แล้วเวลาใส่ก็แบบ คู่นี้ใส่ไปลุยงานสวนกุหลาบมาแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่งวันนั้นเนี่ย
อ่า
ไม่ได้อะไรนะวันนั้นจริงๆแล้วเจ็บ
อ่าเจ็บ
แต่ก็จบห้าสิบหกอ่ะ
อ่ายังเข้าห้าสิบหกนะฮะอันนี้คือวัสดุรีไซเคิล
เออ
เนี่ยฮะดูใกล้ๆอ่ะแต่
สวยเลยสวย
สวยเลยแต่วันนี้ไฮไลท์ของไม่ได้
แต่วันนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากจะโชว์คู่นี้จริงๆคู่นี้จะเอามาใส่วิ่งพอดีฝนมันตก
อ่าแต่วันนี้เลยมาพูดถึงตัว
ใช่
ตัวไหนฮะ
พอดีมีหลานคนนึงเขาบอกว่าเขาอยากวิ่งอะไรนะสับสี่ไอ้ไม่ใช่เพจสี่
อ่า อ่า
ก็เลยว่าจะมาขิงกันซะหน่อยแต่ไม่ได้อดซะละ
อ่า มาดูนะฮะวันนี้
จริงๆอ่ะวันนี้อยากได้นี่อันนี้
อ๋อ
ด้วยความตื่นเต้นเลยคืออันนี้ได้มาแบบว่าร้อนๆเลย
เนี่ย แต่ส่วนร้อนๆต้องมีก่อนใครคุณลุงผม
ใช่ต้องมีก่อนแต่คนอื่นอาจจะได้มาแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือแบบด้วยความที่
อ่า
ทำบ้านทำงานแล้วกลับบ้านมืดอ่ะ
อ่าไหนขอดูข้างๆก่อน
ก็เพิ่งได้
โชว์ข้างๆเขาอ่านว่าอะไรฮะ
อะไรเลขสองวะ
นี่
นี่เขาอ่านว่า Air Zoom AlphaFly Next Percent สอง Proto จริงๆมันก็คือ
อ่า
Prototype เนาะ
อ่า prototype ก็คือตัวเขาเรียกอะไรตัว test
ตัว test
อ่า
หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ เพราะว่าในมันมันน่าจะเปิดขายไปในเน็ตของ
Nike
ใน Nike เราอะ
ปึ๊บ
ในเพจคราวนี้เราอ่านไปแล้วอันนี้คราวนี้คือเมื่อกี้เราบอกว่าในช็อป Nike อ่ะไม่ใช่ในช็อปในเพจ Nike ขายแล้วแต่ช็อปเมืองไทยไม่แน่ใจอ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าใครสนใจอาจจะลองถาม
ทักไปที่อ่าหรือว่าทักไปที่ช็อปได้เนาะทั้งสยามแล้วก็สาขาทั่วไป
น้องจอย <laughs> น้องจอย น้องจอย Nike เราเออใช่จอยเสือเผ่นอ่ะเออ
อ่าแล้วก็ อันนี้วันนี้เราพูดจริงเราก็คือมาไฮไลท์ของเราก็คือมา unbox เจ้าตัวนี้แหละก็คือเจ้าเจ้า
หัวส้ม
Alphafly ทู นะฮะตัว prototype นี่แหละก็คือตัวเรียกนะตัวขึ้นตัวอย่าง
Prototype ก็คือตัวที่
อ่า
elite เขาวิ่งอ่ะระดับโลกอ่ะเออที่ที่เปิดตัวไปอ่า
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปตรงนี้ให้นะฮะ นี่ตรงนิ้ว
คราวนี้คือจริงๆอ่ะชอบตั้งแต่เลยนี่เลยนะถ้าพูดถึงความชอบนะ
อ่า
คือกล่องมันอ่ะมันมีเริ่มมีสีสันเห็นไหมครับมันจะมีสีสัน
อ่า อ่า
แล้วมันเหมือนเป็นการเขาเรียกเราบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นของปลอมเจอของปลอมอ่ะมันจะมีกล่องที่เป็นเห็นไหมมีสองสีเป็นเฉด
อ่าอ่า
อันนี้ลุงก็เพิ่งสังเกตนะเห็นป่ะ
อ่าอ่าอ๋อเออว่ะ
เฉดขาวมันมีสองอันเห็นป่ะ
นี่ไงก็คือครึ่งหนึ่งเหลืองเลยนะ
อ่าเห็นไหมอ่า
เออมันไล่ให้มันดูแบบเออตัว prototype อ่ะ
เห็นไหมเออแล้วแล้วตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น
ขีดส้ม
เวลาของที่เป็นพวกพวกสังเกตพวกที่เป็นแบรนด์เนมหรูๆอะครับมันจะมีกล่องสวยๆนี้ก็เหมือนกันมีเป็นขีดส้ม
อ่า อ่า
ซึ่งคาดว่าสีส้มมันคือสี Nike ไง
อ๋อใช่ใช่สีสัญลักษณ์ของเขาเนาะคาดว่านะ
อ่า ลุงคาดว่าเองนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอ่าคราวนี้มาเปิดดูข้างในกัน
อ่า อ่ะ เปิดมาปั๊บ
โอ้โหสวยเชียว
นี่มาแล้ว
ลองดูลองดูคำพูดที่เขาพูดอะสังเกตข้างหลังไหมครับ
อ่าเออเนี่ย
ข้างหลังอะเห็นเปล่า
เออ
บิว
อ่าบิลวอลแมนนะฮะอ่า
บิว คนนี้สำคัญยังไงนั่นแหละไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
อ่าผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้ง Nike นะฮะโอเคมาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
<laughs> พูดเล่น <laughs> ในกล่องก็ปกติแล้วเนี่ย
อ้าวลองวางนี่เลย
ถ้าเป็นอัลฟามันจะมีแน่นอนที่สุดมันจะแถมถุง
อ่าอัลฟานี่แถมทุกรุ่นเนาะ
ใช่ไหมครับ ใช่นี่
คือมาดูว่าเขาแถมอะไรบ้าง
ก็จะมีถุง <laughs> คราวนี้ถุงพวกนี้จริงๆแล้วเขาเอามาให้ใส่รองเท้าเนาะแต่จะมีพวกหัวใสเอาถุงนี้ไปขาย
อ่า
ไปตั้งห้าหกร้อยเนี่ย
ที่จริงอ่ะเมื่อก่อนมันจะมีรุ่นคือ Next หนึ่งเนาะที่แถมมากับ Next หนึ่งกล่องสีดำก็คือกล่องตัวท็อปนั่นเองอ่ะอันนี้เราพูดถึงว่าในรุ่นนี้ก็ยังแถมถุงมาเหมือนเดิม
แถมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีถ้าถามว่ามีอะไรพิเศษในถุงมันก็ไม่ได้มีแบบโลโก้หรือสัญลักษณ์อะไรพิเศษนะครับ
อ่าก็คือเหมือนเดิมก็เป็นถุงแบบ
มันอ่า
รุ่นท็อปอ่ะก็ต้องแถมหน่อยโอเคมาดูว่าจะมีอะไรอีกอันนี้ได้แล้วถุงหนึ่งอย่างวางไว้แล้วก็มีนี่มาแล้ว
เปิดมาดูที่ตัวรองเท้า
อ่าปึ๊บ
สิ่งที่ที่สะดุดตาเลยก็คือนี่ตัวเลข
อ่าขอซูมหน่อยครับอ่า
หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ขีดหนึ่งสี่
อันนี้คือหวยงวดนี้ป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอลุงใบหวย
ไม่ไม่จริงๆหนึ่งสี่นี่คือสี่ศูนย์ถึงหนึ่งสี่หมายถึงว่าคนช่วงอายุสี่สิบ
ถึงสิบสี่ขึ้นไป
เลขสี่ขึ้นไปคุณก็วิ่งได้ต่ำกว่าสิบสี่คุณก็วิ่งได้เพราะนั้นเนี่ยเหมาะทุกเหมาะทุกรุ่น
อ๋อ มันใช่เหรอครับเนี่ย มันใช่เหรอครับเนี่ย
เหมาะทั้งหมด
อ๋อโอเค
เหมาะทั้งหมด
เดี๋ยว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 ไป
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้เดี๋ยวเราจะใส่ให้นะโอเคอันนี้ความแตกต่าง
แต่ส่วน
เอาสัมผัสแรกก่อนสัมผัสแรกจับเป็นไงบ้าง
มันก็นุ่มนะ
อ่า
มันนุ่มแล้วก็อัน อันนึงที่เห็นได้ชัดคือ ลุงมีความรู้สึกว่าทรงมันดูเพียวขึ้นนะ
อ่า เพียวขึ้นเนาะ
ทรงตรงนี้มันดูเพียวขึ้น
อ่า ตรงนี้ดูเพียวขึ้น โอเค
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ
อันนี้เราแบบเรารีวิวกันแบบว่าความรู้สึกแรกเนาะใช้ความรู้สึกแรก
อ่า อันที่สองก็คือนี่เอามือแตะมาดูก้นเห็นไหมครับ ก้นเป็นแบบ
มีลวดลาย
ปกติมันจะมีหางเสือใช่ไหม เป็นแหลมๆ
อ่าอ่า
ตอนนี้คือตัด
เนี่ยแล้วก็อ่ามีสัญลักษณ์อ่า
ตัดหางเสือออก แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น
ผมว่าหรือว่าปีนี้เขาเน้นเหลี่ยมปะ
เป็นไปได้
เนาะเน้นตูดเหลี่ยมเหมือนเปกัสซัสเนาะ
Nike เราก็จะมีความ
ที่เปิดมาตั้งแต่รุ่นเขาเรียกอะไรรุ่นรุ่นรุ่นแรกที่เปิดมาของอะไรนะ section เนี้ย
อ่ามีความเหลี่ยม
อ่าก็คือแบบอ่ามีความเหลี่ยมของปีนี้แหละ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้รอยต่อตรงเนี้ย
อ่า
ตั้งใจหรือเปล่านะ เพราะปกติถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะไม่มีรอยต่อนะ
ไม่เดี๋ยวเราเอามาวัดดูกัน อันนี้เราพูดก่อนเดี๋ยวเรามาเทียบกัน
มันเหมือนจะไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คอีกที ไม่แน่ใจจริงคือตรงเนี้ยมันเหมือนมีรอยต่อ
อ่า อ่า
ปกติมันไม่น่าจะมีรอยต่อรุ่นเดิมๆอ่ะ
เออ ครับ
คราวนี้มาดู
ผ้าก็เป็นผ้าโปร่งเหมือนเดิมเนาะ
อืมครับ
ไหนลองลองยกตรงแสงดูมันจะโปร่งไหมลุงเนี่ย อ่าผมว่าโปร่งไงมะ
เออ
โปร่งทะลุเหมือนเดิม โอเค แล้วก็
ตัวแอร์ก็เหมือนเดิมแหละ
แอร์ก็คือเดิม แต่ผมว่าที่แปลกตาก็คือ เนี่ยพื้น
ดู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 
นี่ ลูก
มีความเป็นหัวใจ
อ่าผม
รัก Nike อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
เนอไม่ค่อยอวยนะคุณอ่ะ
เออ
หมายถึงว่าผมว่ารุ่นนี้น่าจะทนนะ
<chuckles>
เขาคืออาจจะแก้ปัญหามา เนาะ
ประเด็นก็คือว่าปกติแล้วถ้าเราวิ่งไม่ต้องปกติหรอก ไอ้ ไอ้ตัว
เนาะอ่า
ลูก ลูก เขาเรียกอะไร ลูกยางเดิมอะครับพื้นยางเดิมอะ
อ่าพื้นยาง
เวลาเราวิ่งไปสังเกตไหมว่า บางทีเวลาเราลงอะ เราจะลงปลายเท้าใช่ไหม
อ่า
มันจะมี
เอียงเอียงข้างหน่อย
มันจะมีด้าน บางทีด้านเนี้ย พื้นมันจะสึกก่อน
อ่า
ด้านนี้พื้นมันจะสึกก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะมาแก้ปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วดูเหมือน เหมือนมีเป็นสองชั้นนะ
อ่า
ของเดิมเหมือนไม่ได้เป็นสองชั้นนะเหมือนเหมือนเป็นชั้น
อ่าเราเอาเอาเทียบเลยไหมเทียบเลย อ่ะเรามาเทียบดูนะฮะ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่า
อ่า นี่มาเทียบเลย
เออจริง
นี่ไงเทียบกันให้ดูไปเลย
ลองดูดิ
หนึ่งกับสองเป็นไง
ดูดิ คือความ ความตรงนี้มันเหมือนกับเป็นชั้นเดียวอะ
อ่า
แต่ตรงนี้มันเหมือนมีสองชั้นน่ะ
อ่า ผมว่าผมว่าความรู้สึกผมนะ ก็คือเดี๋ยวเราก็หาข้อมูล เอาเนี่ยความรู้สึกแรกที่เราแบบว่า ว่าเป็นยังไงก็คือผมว่าเขาทำเพื่อให้มันดูหนาและทนขึ้น เนาะ
หรือว่า หรือว่าเกาะติดดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้อาจจะต้องไปดูต่อ
อ่า
เพราะดูลักษณะของ ของตัวยางรองเนี่ยครับ จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม
อ่า
อันนี้มันจะเป็นคลื่น
อ่า
ลักษณะเป็นคลื่นเหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นดอท เป็นจุดซึ่ง
อ่า
ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าลูกๆหลานๆคนไหนที่วิ่งเทรลอ่ะ รองเท้าเทรลทั้งหมดนะครับ
อ่า
มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นยางแบบนี้ที่มันเกาะถนนจิก
อ่า อ่า
จิกให้มันลึกอ่ะ แต่ประเด็นคือรองเท้าพวกนี้มันเป็นรองเท้าที่เราวิ่งสนามไง วิ่งถนนมันจำเป็นหรือเปล่า
เออ
อันนี้ไม่รู้ อาจจะต้องไป
อ่า
อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มอีกทีนึง
แล้วขอดูตัวช่วง pod หน่อย pod มันถ้าเทียบสองข้าง อ่า
โอเค ถ้าดู ถ้าดู pod เหมือนกับ
อ่า เนี่ยหนึ่ง
เหมือน เหมือนมันจะหนา
เหมือน
ตัวนี้เหมือน pod มันบางลงป่ะไม่
เออ
ไม่ป่ะ
ไม่ไม่มันเหมือนว่าเขา
มันเหมือนกับ
support ช้อนใต้ให้มันดูนี่ปะ
เออ เหมือนเหมือนตรงนี้ช้อน ช้อน pod เข้ามาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ pod มันเหมือนแอบแล้วมีเนื้อของรองเท้าอยู่ข้างใน แต่ตรงนี้ไม่ใช่
อ่า
ตรงนี้คือ pod มันเห็นเต็มเต็ม pod เลย
เรียวเลยอุ้ยแต่แต่เพิ่งรู้นะน่ะลุงลองเอาโทษนะครับ วางใกล้ๆดูเนาะเนี่ยเหมือน pod มันมันเล็กลงนะ
ไม่ประเด็นจริงๆคือไม่รู้ว่าไซส์ตรงนี้เล็กลงหรือเปล่า แต่ว่าความหนาลุงว่าไม่น่าจะลดลง
อ่า
เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าเห็นไหม ถ้าส่องเข้าไปตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามันมีเหมือนเนื้อ เนื้อของพื้นตรงนี้เข้าไป support เข้าไปรองตรงนี้
อ่า
ซึ่งแต่ตรงนี้มันจะไม่มีก็คือมันจะวาง
เรียวเลย
วางสนิทเลย
ถ้าสมมติแบบอันนี้คือเมื่อก่อนมีปัญหาเยอะคือพอใช้แป๊บเดียวแอร์แตกเนาะ
วางแนบสนิทกันเลย มันแตก อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าแก้ปัญหาเรื่องลดการกระแทกการแตกหรือเปล่า
เออก็คือ ใช่เขาเรียกว่าเหมือนเสริมอีกชั้นหนึ่งเพื่อความคงทนจริง
ถูก
ๆ แล้วเนี่ยผมว่านะ ความรู้สึกผมเนี่ย ผมว่าที่ตัวเนี้ยสร้างขึ้นมาเนี่ย คือเพิ่มอย่างแรกเลยให้มันทนขึ้นเนาะและแข็งแรงมากขึ้น
อืม
ทุกทุกอย่างเลยนะ ส่วนพื้นด้วยเนี่ย ส่วนพื้นด้วยทั้งโฟมทั้งดอกทั้งอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย
ใช่คือเรื่องของ
คือ ความทนน่ะได้แล้วอย่างแรกเลย
อ่า
อันนี้แค่ดูกับตาก่อนนะ
คราวนี้ถ้าเกิดมาดูอันอื่นต่อไป
อ่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้เรามี เรามีชี้จุดไปเรื่องของ
อ่ะเดี๋ยวเราวางวางวางบนกล่องอ่ะ
เรามีชี้จุดไปเรื่องของตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงช่วงส้นที่มีรอยต่อ
อ่า
เห็นไหมว่านี้ไม่มีรอยต่อแบบที่ลุงคาดคะเนไว้จริงๆ
อืม เออ
แต่อันนี้มีรอยต่อ
หรือว่าเป็นดีไซน์
คราวนี้ประเด็นการที่ไม่มีรอยต่อแบบนี้เวลาใส่สังเกตไหมว่ามันใส่ยาก
อ่า
แต่ตัวเนี้ย รอยต่อตัวนี้มันทำให้ตรงนี้หรือเปล่า ใส่ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ เออ ช่วงพับใช่ไหม
อ่า อย่างเงี้ย แล้วเวลาดึง ไม่รู้นะ ลุงก็เดาเอาแต่ถ้าเป็นอันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
สังเกตไหมว่ามันไม่มีเลยเนี่ย มัน
เออเออใช่ใช่ใช่เออ
โอกาสที่ส้นมันจะเสียหรือใดๆรูปทรงอะครับ
เออ
อันเนี้ยมันก็
เออ
มันสามารถ มันเหมือนกับ
เออ เวลาคนเหยียบเหยียบลงไปเนาะ
เออ เนี่ย
บางคนเขาเรียกอะไรอะไม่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 ได้ระมัดระวังในการใส่มากใช่ป่ะ
นึกออกป่ะเออ ถูก เพราะว่าคู่หนึ่งก็ไม่ ไม่บาทสองบาทนะลูกเอ้ย มันก็หลายตังค์อะ
เออ
มันก็ต้อง
แล้วก็
มันก็ต้องแบบมี
เอออันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่เห็นแตกต่างคือเหมือนแบบที่ลุงบอกเนาะเนาะแล้วลุงน้องนิ้วกดไป
ใช่ถูกต้อง
เหมือนบางคนที่สวมแบบเหยียบไปเลยอ่ะใช่ไหมแต่ลุงลองกดให้ให้ดู
ใช่ครับแล้วนี่นะเห็นป่ะ
อ่า
เนี่ย มันมันจะมันจะลงมาแล้ว
อ่าเข้าได้เลยอ๋อเป็นรอยพับของมัน
แล้วดูว่ามันจะเป็นรอยพับของมันพอดีเห็นไหมครับ
เออ อันนี้น่าจะใช่
แต่ถ้า ถ้าอันนี้ไม่มีเลย
โอเค
คือถ้าเราเหยียบไป มันก็
อาจจะเละได้
เออ ไม่มีเลย
อาจจะเสียทรงได้เขาเรียกว่าเสียทรงเนาะ
อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดขึ้นก็คือ พอเรา เรา เราใช้บางทีเวลาเราใส่เราต้องมีการดึงรั้งพวกนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ขนาดตรงนี้มันเล็กเห็นป่ะ
อ๋อริบบิ้น
มันเล็กเห็นป่ะ เวลาดึงมันอาจจะเห็นไหม
อ่า
เนี่ยครับดูนะ แต่ตรงนี้ถ้าเราดึง มันจะได้ปริมาณเยอะกว่าเวลาเราใส่
เออ เพราะทำให้สวมง่ายขึ้น
ความง่ายในการใส่
แล้วตัว upper ข้างใน
แก้ อ่า upper ข้างในก็
โอ้อันนี้ อันนี้ก็เหมือนแบบ เป็นไงบ้างฮะตรงนี้
support ดีขึ้นนะ ส่วน support ข้างในเนี่ย ตัวนี้จริงๆแล้วโฟมมันเหมือนอยู่ โฟม support อยู่ตรง อยู่ตรงรองลงไปเลยถูกไหมครับ ลองใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้อ
ข้อเท้าพอดี
เออ พอดีแต่อันนี้มันเหมือนมันลอยขึ้น
อ่า
ลอยหุ้มโผล่มาเหนือข้อเท้าด้วย แล้วก็ใต้ข้อเท้าด้วย
อ่า
หุ้มเยอะกว่า
อ่า เนาะก็ประมาณนี้ที่แตกต่าง ผมว่าเนี่ยประมาณ
ที่ที่ดูหลักๆนะน่าจะประมาณนั้น
หลักๆก็มีเหมือนเพิ่มอะไรความคงทนมากขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็เชือกก็เหมือนเดิม
เชือกก็เชือกด้วยความที่มันเป็นอัลฟาอยู่แล้วมันก็จะเป็น
อ่า แล้วก็แล้วก็ผ้าก็เป็นอะตอมนิดเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
อะตอมนิดเหมือนเดิมนี่เขาเขียนไว้นะฮะ
เชือกมันก็จะเป็นเชือกที่ผูกแล้วมันไม่หลุดอะ
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เหมือนเหมือนรุ่นเน็กรุ่นแรกที่เราใส่กันนะครับ
อ่า
จะมีปัญหาว่ามันใส่วิ่งๆไปแล้วมันหลุดเนาะเขาก็เลยต้องเขาแนะนำว่าให้ผูกสองรอบ
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องผูกแล้วสองรอบสามรอบ
แต่แต่ดีไซน์ก็คือ เนี่ย มาดูกันชัดๆว่าสวยขึ้นนะ
คือความที่ทรงมันดู เอางี้ ถ้าพูดภาษาอังกฤษคือ modernize คือทรงมันทรงมันดูทันสมัยขึ้น
อ่า
เข้ากับยุคกับสมัย แต่ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยถามว่าเมื่อก่อนมันก็ยังดูทันสมัย ถ้าเราดูด้านข้างเนี่ยครับ ความรู้สึกว่าตัวนี้ดูตันกว่าปะ
อ่า อ่า อ่า
ด้วยทรงมันอะ
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้มันดูเพรียวกว่า เพราะว่าอะไร เพราะพอเราตัดหางเห็นไหมครับ มันเหมือนกับ มันมันทำให้สายตาเราเห็นว่ามีการตัด แต่ตัวนี้มันเหมือนกับเป็น
อ่า อันนี้เหมือนตัวแอนเนาะแอนโยน
อ่า
ลองเชฟไป
เป็นทู่ๆไปอ่ะ
อันนี้ก็จะดูอ่า
คือการที่เราระยะมันสั้นเนี่ย มันทำให้รู้สึกเหมือนสั้นอ้วนอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ตัวนี้พอมันยาวมันจะดูเหมือนผอมเพรียวอ่ะ
มันดูเพียว ดูพุ่ง
พอมันดูผอมเพรียวปั๊บอ่ะ มันใส่แล้วมันดู มันเท่อะ
เขาเรียกอะไรดูเหมือนธรรมะทแมงขึ้นนะ
เออมันดูเท่นะมันดูเท่
เออกระปี้กระเป๋าอ่ากระฉับกระเฉง
เท่เหมาะสมกับราคามัน
ครับ อันนี้แค่สี prototype นะ แต่ผมคาดว่าคุณลุงคิดว่า
<laughs> เออ
คุณลุงน่าจะมีกี่สีฮะตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะตามมาอีกสองสีครับ <laughs>
อ่า อันนี้ก็คือ unbox คร่าวๆก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเรื่องของวิ่งเนี่ย เดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้รอ test สี สีที่เป็นสี โอ จี แล้วกัน
อ่ะอ๋อไม่ยัง อันนี้ยังไม่ test เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ตอนแรกว่าจะเออ
มาให้ดูก่อนว่าอ่า
เอามาให้เอามาให้ดูก่อน แล้วบังเอิญว่าช่วงนี้ฝนมันตกอะครับ เดี๋ยว
เออ
พอมาหลายๆสีแล้วเรามา test
อ่า
test ทีเดียวว่า จริงๆสีมันไม่น่าจะเกี่ยวหรอก แต่เราก็ลอง
เราจะได้ดูหลากหลายเขาเรียกอะไร
เออ ลองให้มันดูหลากหลายไป
ของต้องมีอีกแล้วลุงพัด เดี๋ยวเดี๋ยวมา test เขาเรียกอะไร test โอ
ของต้องมีแล้วเดี๋ยว
จี ให้ดู โอเคครับ ได้เออ
แต่ยังไงต้อง อย่างที่บอกครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ Nike แหละ ชอบทำอะไรที่แบบ กิ๊บๆอย่างนี้มาให้ตลอดเวลา
อ่าจริงๆ แค่แค่เป็นแฟชั่นก็เท่นะ เนาะ โอเค
ประเด็นคืออย่างนี้มันอาจจะดูอีกอันนึงที่ที่ลุงมองนะ คือถ้าเป็นพื้นที่เป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ถ้าเราใส่ ถ้าเราไม่ได้ใส่วิ่งอ่ะ ใส่กับรองเท้ายีน ไอใส่กางเกงยีนหรืออะไรอ่ะ
อ่า
มันดูแปลกๆอ่ะ เดินแล้วมันอาจจะลื่นหรือมันอาจจะอะไร
อ่าอ่า
แต่ถ้าพื้นเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
มันเหมือนมันเกาะถนนมากกว่า
อ่า ได้หลายอย่าง
มันเหมือนพื้นปกติเออ
ได้หลายอย่างด้วย
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า
เผื่อวันหนึ่งเราบางคนก็ไม่ได้เป็นสายวิ่งเร็วอาจจะเป็นแบบสายแฟชั่นได้ sneaker
อาจจะเป็นหรือบางคนเขาอาจจะใส่ไปก่อนวิ่งเขาไม่ต้องการที่จะต้องถือรองเท้าวิ่งไปไง บางทีบางทีเขาก็ใส่นี่ได้แล้วแต่
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรา
อีกอันนึงอ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ให้เล่นกันสนุกสนุก
อ่า
มันจะมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ย
ไหน
ลองถามกันเล่นๆแล้วกันครับว่าสัญลักษณ์อันเนี้ยความหมายให้หากันมาแล้วกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวพอมาดูที่เรา inbox ตัวเนี้ยแล้วแล้ว inbox เข้ามาว่าความหมายคืออะไรแล้วเดี๋ยวลุงมีของให้เล็กๆน้อยๆเออเดี๋ยวมีของรางวัลให้เล็กๆน้อยๆสนุกสั้นุก
เฮ้ย มีของรางวัลเหรอเนี่ย โอเคง นเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์หรือว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นถ้าไม่มีใต้คอมเมนต์ในช่องอาจจะเป็นเลยอยู่ในแบบช่องทั้งช็อคเกอร์และเสือเผ่นแล้วกันเนาะ
อ่าใช่ ใช่ก็คือใครใครตอบมาเป็นคนแรกถูกอะเดี๋ยวให้
อ่าโอเคครับ
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะแต่มันเป็นของเล็กๆน้อยๆหรือว่าอันนี้ฮะ
ครับ หรือว่าหรือว่าจะ เฮ้ย โอเคแล้วไปดูกันวันนี้ขอบคุณลุงพัฒน์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่งเกมว่ะ